ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พามาดูความก้าวหน้าของอะโวคาโด และก็ ไม้อื่นๆที่ฉีดพ่นด้วยผงชูรสและก็เครื่องดื่มชูกำลังนะครับว่ามันจะมีประสิทธิภาพประสิทธิผลมากน้อยขนาดไหน อันนี้เป็นดอกอะโวคาโดครับปีแรกที่แทงช่อดอก แล้วก็ได้พ่น ผงชูรสผสมกับเครื่องดื่มชูกำลังไป รอบแรกแล้ว ก็คือเราพ่นหลังที่เขาแทงช่อดอกแล้ว นะครับตอนนี้ดอกก็เริ่มบาน เริ่มร่วงหล่นไปแล้ว ให้พวกเรามาดู ประสิทธิภาพของมันว่ามันจะได้ผลมากน้อยขนาดไหน ดูแล้วก็คล้ายๆกับว่ามันยังมีดอกที่ยังหล่นยังร่วงยังหล่นอยู่เรื่อยๆนะครับ ความสมบูรณ์ของดอกก็ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สาเหตุ ที่เป็นลักษณะอย่างนี้ก็สืบเนื่องมาจาก อะโวคาโดพวกนี้นะครับมันปลูกร่วมกับไม้อื่นๆ ปลูกร่วมกับไม้อื่นๆซึ่งไม้อื่นๆที่อยู่รอบข้างของมันนั้นเป็นไม้ที่เราต้องการใบต้องการลำต้นมัน นะครับก็เลยให้ปุ๋ยพวกไนโตรเจนนี่ค่อนข้างจะเยอะ ดังนั้นรากของอะโวคาโดเนี่ยมันอาจจะไปมีส่วนที่จะไปแจมไปดูดดึงดูดเอาพวกไนโตรเจนจากพืชเหล่านั้นมาก็เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้การ ติดผลอาจจะไม่เต็มที่หรือไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่แต่ก็ดูแล้วคิดว่าบางส่วนน่าจะติด น่าจะติดผลอยู่นะครับ มันมีลักษณะที่ขัดแย้งกันอย่างหนึ่งก็คือ อ่าปกติแล้วพืชที่ออกดอก ส่วนใหญ่แล้วมันจะยอดไม่ค่อยจะแตกยอดเท่าไหร่แต่ตัวนี้มัน <laughs> มันมีลักษณะที่ขัดแย้งกัน ก็คือมียอดอ่อนแตกออกมาเรื่อยๆอย่างนี้นะครับสอให้เห็นถึงลักษณะของอาหารของมันที่มันได้รับ น่าจะเกี่ยวกับพวกปุ๋ยที่เราให้ไนโตรเจนกับพืชอื่นแล้วก็รากของมันก็ไปดึงดูดเอาไนโตรเจนตอนนั้นมาซะส่วนใหญ่ นะครับตัวนี้ไม่ได้ ให้ปุ๋ยบำรุงดอกบำรุงผลใดๆทั้งสิ้นนะครับปลูกตามธรรมชาติ ก็เลย คาดว่าจะได้ผลแต่ไม่เต็มที่นะครับ พาพวกเรามาชมความก้าวหน้ากันเดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่ง ซึ่งก็ใช้ฉีดพ่นด้วยผงชูรสแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ครับนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับที่ฉีดพ่นด้วยผงชูรสผสมกับเครื่องดื่มชูกำลังนะครับต้นนี้ออกช่อดอกก่อนต้นต้นแรกที่ถ่ายทำตอนนี้ก็ร่วงหล่นไปบางส่วน คาดว่าน่าจะ ติดผลไม่เยอะ ดูจากช่อดอกมันจะเป็นเฉาๆนิดหนึ่ง นี่ดูต้นไม้ อีกต้นหนึ่งที่เราต้องการใบมันเราให้ปุ๋ยบำรุงใบมันแล้วก็อะโวคาโดก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้มันได้รับปุ๋ยไนโตรเจนเยอะไปการติดผลอาจจะน้อยลงนะครับ แล้วก็ดูที่ยอดมันแตกยอดตลอดเวลาเลยนะครับ เนี่ยอะโวคาโดแตกยอดตลอดเวลาแสดงให้เห็นธรรมชาติของมันที่ได้รับ พวกสารอาหารประเภทไนโตรเจนที่มาบำรุงใบบำรุงลำต้นเยอะ นะครับนั้นการติดผลนี้แทนที่จะได้เต็มที่ก็อาจจะลดน้อยถอยลงนะครับเดี๋ยวพาไปดู พวกมะปรางหวานนะครับ แล้วตอนนี้ก็เป็นมะปรางหวานนะครับ มะปรางหวานซึ่งปีที่แล้วก็ออกผลให้ชิมรสแล้ว รสชาติหวานมากเลย ปีนี้ก็ดกกว่าปีที่แล้วครับ แต่ไม่ได้บำรุงใดๆนะครับ ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติ ลูกเขาว่าดกก็คงจะไม่ถือว่าดกว่าออกปลายนะครับ ลักษณะของการออกดอกของมันเป็นสามช่วง <laughs> สามช่วงด้วยกัน ตัวนี้เป็น ดอกชุดแรก ออกดอกสามชุดด้วยกัน นี่เริ่มโตแล้ว อันนี้ก็ฉีดพ่นด้วยผงชูรสแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังเหมือนกัน ไม่ถือว่าดกนะครับ แต่ว่า ลักษณะของการเจริญเติบโตของผลมันเจริญเติบโตเร็วมาก วันฉีดพ่นนั้นดูเหมือนกับคล้ายๆกับว่าช่อดอกของเขาจะร่วงหล่น เกือบหมดแล้ว แต่พออีก สองสาม วันถัดมาก็จะเห็นลูกของเขาติดปะปายอย่างนี้แหละ ก็ถือว่าประสิทธิภาพของ ผงชูรสนี่ก็โอเคอยู่นะ ถ้าฉีดพ่น ต้นไม้อื่นๆ แล้วก็อาศัยการบำรุง ทางรากด้วยนี่ก็จะได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว สังเกตจากมะนาวตัวนี้ มะนาวตัวนี้ฉีดพ่น ผงชูรสนี่แหละ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังในช่วงปลายฝน ตัวนี้ก็ออกลูกดกมากเลย ไม่ได้บำรุงปุ๋ย ทางดินเท่าที่ควรนะครับ ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ แต่อาศัยการเสริมฮอร์โมนจากผงชูรสนี่แหละ ก็คิดว่าโอเคอยู่นะครับตอนนี้ก็พามาดูมะยงชิดนะครับ มะยงชิดพันทูลเก้า วันที่ฉีดพ่นนั้นรู้สึกว่าดอกเขาจะร่วงหล่นเกือบหมดแล้วล่ะ แต่ว่าพอถัดมาได้ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ก็เห็นลูกเห็นผลอย่างนี้นะครับ โตเร็วมากเลย นะครับ ต้นเล็กๆ อันนี้เป็นปีแรกนะครับ เป็นมะยงชิดพันทูลเก้า ความสูงก็ประมาณสักสองเมตรนะครับ คิดว่าการใช้ผงชูรสและก็เครื่องดื่มชูกำลังฉีดพ่นแทนฮอร์โมนนะครับ ค่อนข้างจะได้ผลดีนะครับ ที่สำคัญก็คือมัน ปลอดภัย เพราะว่าเป็นอาหารที่เราทานเป็นประจำ นะครับ ปลอดภัยแล้วก็ต้นทุนต่ำ นี่เนี่ยตัวนี้ช่อนี้ <laughs> ดกมากเลย เป็นปีแรกนะครับ ก็ลองไปทดลองดูนะครับ ถ้าเรามีต้นไม้ มีต้นไม้ ไม่ว่าจะเป็นพวกพืชผักผลไม้อะไรก็แล้วแต่เอาไปลองพ่นดู เพราะว่ามันต้นทุนมันต่ำแล้วก็ปลอดภัยนะครับ อขอการันตีว่ามันได้ผลจริงๆนะครับ แต่ว่าจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับการบำรุงปุ๋ยทางรากด้วย นะครับ ที่เอามาให้เห็นนี่ก็คือเราใช้เฉพาะแต่ ผงชูรสและก็เครื่องดื่มชูกำลังเท่านั้น การให้ปุ๋ยทางรากทางดินก็ไม่ค่อยได้ดูแลมันเท่าที่ควรก็ปล่อยเป็นตามธรรมชาตินะครับ ก็ยังได้ผลขนาดนี้ ชมแล้วก็คิดว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นก็คืออย่าลืมทดสอบด้วยตัวเองนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ